เห็นว่าชาวเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ที่อุทัยธานีต้องต้อนสัตว์ไปกินหญ้าไกลถึงเขื่อนวังร่มเกล้าจะเพราะอะไรกันนั้นตามเบลล่ามีเรื่องเล่ามาเลยค่ะที่จังหวัดอุทัยธานีเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ต้องประสบปัญหาภัยแล้งมาอย่างยาวนานส่งผลทำให้สัตว์เลี้ยงที่เลี้ยงไว้ไม่มีหญ้าสดเป็นอาหารจึงต้องทนนำฟางแห้งมาเป็นอาหารให้สัตว์เลี้ยงแทนทำให้สัตว์เลี้ยงไม่มีคุณค่าทางอาหารมากนักจึงทำให้สัตว์เลี้ยงซูบผอมและเมื่อเข้าสู่ฤดูฝนถึงจะมีฝนตกลงมาบ้างก็จริงแต่ช่วงนี้ฝนก็เริ่มทิ้งช่วงไปหลายวันและฝนที่ตกลงมาก่อนหน้านี้ก็ทำให้มีหญ้าขึ้นในบริเวณแหล่งน้ำเหนือเขื่อนวังร่มเกล้าเขียวขจีและมีปริมาณน้ำสะสมไหลลงเขื่อนพอที่ปัญหาภัยแล้งจะคลี่คลายลงได้บ้างดังนั้นเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ที่ไม่มีทุ่งหญ้าเป็นของตนเองได้ต้อนฝูงสัตว์เลี้ยงทั้งควายแพะและแกะลงมากินหญ้าอ่อนในเขื่อนวังร่มเกล้าที่มีความชุ่มฉ่ำแหล่งอาหารอุดมสมบูรณ์จากสัตว์เลี้ยงที่เคยซูบผอมก็เริ่มมีเนื้อมีหนังอ้วนขึ้นอย่างเห็นได้ชัดอีกไม่นานน่าจะจับขายได้ราคาไม่เหมือนตอนซูบผอมเบลล่าก็หวังว่าฝนจะตกลงมาอีกตามฤดูกาลนะคะและทำให้พื้นที่อุดมสมบูรณ์เกษตรกรจะได้ไม่ต้องลำบากต้อนฝูงสัตว์ไปหากินไกลๆอีกนะคะเบลล่าเป็นกำลังใจให้ค่ะสู้ๆค่ะในครั้งต่อไปเบลล่าจะพาทุกคนไปที่ไหนของมุมประเทศอย่าลืมกดติดตาม TV5HD ONLINE ไว้นะคะ